สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เร็วๆนี้เขาจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คุณนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท สมัครทาง YouTube แล้วแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทาง ไลน์ หรือใครอยากสนับสนุนช่องด้วยการกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์นะคะ ก็ได้เช่นกัน เรามาดูกันนะคะว่าเราเร็วนี้นะคะ เขามีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ส่งกระแสจิตกระแสใจมานะคะ สิ่งที่เขาจะเซอร์ไพรส์คุณก็คือ ถ้าเขาไม่เคยทักมาก่อนเลย เขาจะทักมาหาคุณ ถ้าเขาห่างหายไปจะติดต่อมาหาคุณ โทรหาคุณนะคะ ส่งข้อความมาหาคุณ หรือมีการมาหาคุณ ติดต่อมาหาคุณนะคะ ถ้าเขาไม่เคยเป็นฝ่าย เอ่อ เริ่มเลยเนี่ย อาจจะเป็นฝ่ายเริ่มนะคะ อาจจะมีคำพูดอะไรที่คุณแบบรู้สึกฟังแล้วรู้สึกประหลาดใจ ประทับใจหรือเซอร์ไพรส์นะคะ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องราวดีๆ เป็นข้อความดีๆ เป็นคำพูดดีๆจากเขานะคะ แล้วก็ถ้าอยู่ๆเขาหายไปนะคะ อยู่ๆเขาจะติดต่อกลับมานะคะ ที่สำคัญเขาจะมาในเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชันที่คุณเองรู้สึกว่าประทับใจ เซอร์ไพรส์ หรือรู้สึกได้รับการเยียวยา ได้รับการดูแล เขาจะใส่ใจคุณมากขึ้น หรือจะเป็นเขาในเวอร์ชันที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งมันเป็นเวอร์ชันที่ดีนะ ดีขึ้นมาก มากกว่าเดิมเยอะนะคะ แถมหล่อขึ้น สวยขึ้น ดูดีขึ้น perfect ขึ้นนะคะ อ่ะ แล้วเขาก็ เหมือนกับ จะมา joy ๆกับความสัมพันธ์มากขึ้น เอ่อ มีความสุขกับความสัมพันธ์มากขึ้น ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ทำให้คุณมีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้มมากขึ้น รวมถึง ถ้าเค ถ้าใครยังไม่เคยไปเที่ยวด้วยกัน ยังไม่เคยไปออกเดทด้วยกัน หรือยังไม่ได้แบบ มีโมเมนต์ต่างๆ เขาจะพาคุณไปเที่ยวค่ะ เขาจะพาคุณไปออกเดท เขาจะพาคุณไปสถานที่คุณไม่เคยไป หรือยังไม่เคยไปด้วยกัน นะคะ พาไปผจญภัยสนุกสนานร่าเริงนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาจะเป็นเขาในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ รวมถึงทุกเรื่องทุกเอ่อทุกเรื่องที่เกิดขึ้นจากเขา มันจะเป็นอะไรที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนว่าคนคนนี้จะทำให้คุณ คนคนนี้จะแบบมาพร้อมกับความเซอร์ไพรส์ มาพร้อมกับความประหลาดใจนะคะ จนทำให้คุณรู้สึกช็อก บางทีอ่ะหนึ่งอาจจะมาขอเริ่มต้นใหม่ ขอเป็นแฟนกับคุณ ขอโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ ขอคบกันใหม่ ขอคุณคืนดี ขอโทษคุณนะคะ ขอคุณแต่งงาน อันนี้มันเป็นไปได้หมดเลย เพราะมันเป็นโมเมนต์ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้สึกมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นจากเขานะคะ ระยะเวลาเนี่ย เราเห็นนะคะประมาณ เออเร็วๆสุดนี้นะคะ ก็อาจจะภายในประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ นับจากนี้ไปอีก ยี่สิบ วันนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ ลองดูนะคะ หรือนะคะ ช้าสุดน่าจะไม่เกิน เออเราว่าน่าจะภายเร็วๆเนี้ย หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ อ่า อันมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะตรงกับคุณนะคะ ที่เข้ามาดู ก็หวังว่าจะแฮปปี้หรือประทับใจนะคะ กับเออสิ่งที่เขาจะเซอร์ไพรส์คุณ ขอให้สมหวังนะ เพราะว่าไพ่ออกมาดีมากๆนะคะ ราศีกุมนะคะ ที่เราเห็นนะ มีราศีกุมนะคะ เด่นออกมาเลยนะคะ มีราศีกุมเด่นออกมา มีวันพฤหัสนะคะ วันศุกร์ วันจันทร์นะคะ วันพุธที่เด่นออกมาวันอังคารนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอให้เพื่อนๆสมหวังทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย